ชาวบ้านอยู่ที่ดินไม่ถูกต้อง ไม่สามารถตั้งงบประมาณในการดูแลระบบสาธารณูปโภคได้
พูดถึงเครือข่ายสิทธิชุมชนพัฒนาภูเก็ตของเรา ซึ่งมันมีสมาชิกอยู่ ยี่สิบสาม ชุมชน
ก็เห็นในภาพรวมๆคนเล็กๆน้อยๆนะที่ที่ที่เราคิดว่าเขาเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาเนี่ย เขาก็มีส่วนช่วยในการพัฒนาเรื่องสิ่งเล็กๆน้อยๆในภูเก็ตเนี่ย ได้มาก
เป็นงานอาสาของ เครือข่ายสิทธิชุมชนพัฒนาภูเก็ตซึ่งมีทีมงานอาสาก็เรียกว่า ทีมอาสารับมือภัยพิบัติจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ปิดไว้ปิดไว้ปิดเอาดินมาปิดไว้
เป็นไปแล้ว